สวัสดีครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนล มาพามาเยี่ยมชมภูเขาหินปะการังนะครับผม เป็นชุมชนท่องเที่ยวนววิถี ของอำเภอ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเชิญติดตามมาครับ และนี่คือจุดสูงสุดของการชมวิว ภูเขาปะการังนะครับ ทางขึ้นไปครับ จุดสูงสุดครับผม ดูวิวด้านบนจะสวยมากครับ นี่ผมลงมา ขาลงแล้วครับเมื่อกี้ถ่ายรูป ครับ อันนี้คือทางลงแล้วครับ คลิปการเยี่ยมชม ภูเขา ปะการังที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนล จะพาท่านมาเยี่ยมชม ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป นววิถี ภูเขาหินปะการังของอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เชิญติดตามรับชมนะครับ อันนี้คือทางขึ้น ภูเขาหินปะการังนะครับ นี่คือทางขึ้นครับ ก็ไม่ลำบากเกินไป แต่ถ้ามาฤดูฝน น่าจะ ร่มรื่นกว่านี้ครับ อันนี้มาตอน ฤดูแล้ง ไปดูหินปะการังกันนะครับ ว่าเป็นยังไงอู้สวยครับข้างบนนะครับ จุดชมวิวหินปะการังนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู สวยจริงครับ นี่แนวหินปะการัง ตรงนี้ครับเดี๋ยวดูถ่ายรูปนี่กันชื่อว่าอะไร จุดชมวิวหินปะการังครับ ตรงจุดนี้ นี่คือหินปะการังครับ ของภูเขาแห่งนี้ สวยงามอีกแบบหนึ่งครับผม ใครผ่านมาผ่านไปผ่านมาชนแดนก็มาแวะชมดูนะครับ ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่ เดี๋ยวหนุ่มพนาจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันต่อครับ นี่ครับ อันนี้คือหินปะการังทั้งนั้นเลยครับ สวยครับ นี่คือแนวหินปะการัง ที่ ความสวยงามของแนวหินปะการังแห่งนี้ครับ สวยจริงๆครับ ธรรมชาติสรรสร้าง คาดว่าในยุคก่อนๆน่าจะเป็นพื้นทะเลมาก่อนครับ มันอยู่ในแนวเดียวของเทือกเขาหินปูนแนวปะการังของเนินมะปรางที่พิษณุโลก แล้วก็แนวหินปะการังภูหินร่องกล้าครับ คาดว่าคงเป็นร่องทะเลเก่าในสมัยโบราณครับ ก็นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ จุดชมวิวแนวหินปะการังครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งครับ ดูภาพกว้างครับ ด้านบน แนวหินปะการังทั้งนั้นครับ ครับผม ถนนหนทางก็ทางเดินก็สะดวกสบายครับ มีบันไดเหล็กพาดยาวให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมแนวหินปะการังครับ มีทั้งด้านล่างด้านบนนะครับ คือเป็นแนวหินหมดเลย สวยครับที่นี่ครับ หินปะการังของแท้ครับ สวยครับ แนวหินปะการังวันนี้ครับ ขึ้นสุดลูกหูลูกตาเลยครับ เป็นภูเขาเลยครับ นี่คือหินปะการังทั้งนั้นเลยครับ ธรรมชาติสรรสร้างครับ แนวหินปะการังที่ว่าครับ ดูความสวยงามนะครับ เป็นปะการังที่ตายแล้วครับ คงอายุเป็นล้านๆปีครับ สมัยโลกมันแผ่นดินมันพลิกครับ จากทะเลกลายเป็นภูเขาครับ ครับ อันนี้ทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วขึ้นไปถึงจุดสูงสุดคือจุดชมวิวด้านบนคือจุดชมวิวของแนวหินปะการังครับ ที่มองมาจากข้างบนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปรับชมดูด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือทางขึ้นอีกทางหนึ่งครับ จะสูงชันนิดหน่อย ขึ้นไปหาจุดชมวิวครับ ด้านบนครับ ทางขึ้น ขึ้นได้หลายทางครับ มาดูกันครับ แนวหินปะการังแห่งนี้ครับ ครับ โอ้ย ลึกครับ นี่เป็นเหวลึกเลยครับ เหวลึกเลยครับ แนวหินปะการังแห่งนี้ครับ นี่ก็สวยครับ เป็นแนวปะการังหนาทึบเลยครับ สวยมากครับ โอเคแล้วครับตอนนี้ สวยครับ วันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลย เวิ้งด้านนอกขึ้นมา เกือบถึงยอดครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งของ ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ครับ ฝั่งโน้นครับ นี่อยู่ฝั่งทางด้านจังหวัดพิจิตร แต่เป็นเขตของอำเภอ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ครับลงครับ ลงก็จะขึ้นครับ โอ้น่าจะมีภาพเขียนสีสวยๆนะ สวยครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ผมเพิ่ง search เจอในเน็ตนะครับมาครั้งแรก อยู่ใกล้ๆบ้านเองแต่ ไม่รู้ครับเพิ่งเจอ สวยครับหินปะการังครับ อายุเป็นล้านๆปีนะครับ ทางขึ้นมาหายอดชมวิวครับ ค่อนข้างชัน นี่คือจุดชมวิว นี่คือจุดชมวิวครับ เนื้อหินปะการังจุดนี้ครับ สวยครับ สวยของปะการังในสมัยโบราณครับ ครับ ครับตามดูด้านบนนะครับ นี่คือจุดนี้แหละครับที่เขาถ่ายไว้ครับ นี่ส่วนนี้คือทางขึ้นครับ นี่ก็วิวอีกทิศทางหนึ่งครับ ขึ้นมาสู่ตรงนี้ครับวิวสวยมากครับ ถ้าเป็นฤดูฝนน่าจะสวยงามยิ่งกว่านี้ครับ เบื้องนี้สวยมากครับวิว นี่ก็สวยครับปะการังตรงนี้ หินปะการังโอ้ยสวยมากตรงนี้ เป็นก้อนโตเป็นลูกเห็ดแล้วครับ นี่จุดปะการัง หินก้อนใหญ่ขั้นกลางครับผม ตรงนี้ครับ สวยครับ ประวัติความเป็นมาครับรูปแบบของผาเหมือนกับ กำลังที่ชนกันซึ่งมีหินก้อนใหญ่ กั้นกลางอยู่ครับ ตรงนี้ครับ หินก้อนนี้จะกั้นอยู่ครับผม นี่ครับ มีหินที่กั้นอยู่นะครับ คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่สวยงามมากอีกจุดหนึ่ง ซุ้มต้นไทรครับ สวยงามมากครับจุดนี้ครับ ซุ้มต้นไทร นี่ก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับที่สวยงามมากครับ นี่คือจุดชมวิวสูงสุด จะมองเห็นหินกระดิ่งครับ ดูหินกระดิ่งตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ โครงสร้างเป็นหินรูปร่างแหลม คล้ายๆกระดิ่งครับ สวยงามครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวหินกระดิ่ง ตรงนี้ครับผม นี่หินกระดิ่งครับ สวยสดงดงามเลยครับ นี่วิว ด้านล่างครับ จุดสูงสุดครับ สวยมากครับตรงนี้ครับ สวยครับ ยังมีพี่ เจ้าของสถานที่พาขึ้นมาเยี่ยมชมเพื่อนๆครับ ก็วังเวงดีเหมือนกัน นี่นะหินกระดิ่งครับ เทศกาลอะไรคนคงมาเยอะเนาะ หน้าฝนเลยเนาะ หน้าขึ้นเนาะ แต่บันไดก็ผุเยอะเนาะ นี่ต้นไม้ตรงนั้นต้นไม้คนทับเห็นยัง บอกว่าคน อันนี้ก็สวยครับปะการัง อันนี้เป็นคงเป็นแนวปะการัง ในแนวเดียวกันกับที่เนินมะปรางหรือว่า ภูหินร่องกล้านะครับผม ที่คาดว่าเป็นทะเล เก่าหรือมหาสมุทรอะไรปานนั้นแหละ เพราะเป็นล้านๆปีแผ่นดินกลับ จากภูเขาเป็น จากทะเลกลายเป็นภูเขาครับ ก็เหลือเศษ ที่จารึกไว้คือปะการังต่างๆ ที่เป็น สิ่งยืนยันว่า ดินแดนแห่งนี้สมัยก่อนเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อครับ ทางขึ้นจะค่อนข้างชัน แต่ก็ปลอดภัยดีครับ บันไดเหล็กหมดเลย ถ้าไม่มีบันไดเหล็กแบบนี้ก็คง <laughs> ขึ้นกันมา พามาชมถ่ายคลิปกันไม่ได้ครับ สวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านโน้นอีกทีนึง